ครับก็มาดูข้อที่ 70 นะครับ ตัวเก็บประจุตัวหนึ่งมีค่าความจุ 0.2 ไมโครฟารัดใช้งานกับความต่างศักย์ 250 โวลต์ จะเก็บประจุไว้ได้กี่คูลอมนะครับ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็จากโจทย์นะครับตรงนี้ ค่าที่เขาบอกตัวแรกนะครับ ก็คือค่าความจุประจุนะครับ ตรงนี้ ก็คือตัว C นะครับ เท่ากับ 0.2 นะครับ ไมโครฟารัดนะครับ ตรงนี้ 0.2 ไมโครฟารัดนะครับ หรือเราก็จะได้ 0.2 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 6 นะครับ หน่วยเป็นฟารัดนะครับ ตรงนี้ อันนี้ค่าความจุประจุนะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เขาให้มาอีกนะครับ ก็คือ ความต่างศักย์นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว V นะครับ เท่ากับ 250 โวลต์นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเขาถามตัวเก็บประจุตัวนี้จะเก็บประจุไว้ได้กี่คูลอมนะครับ ก็คือเขาให้หา Q นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะหาจากสูตรนะครับ ครับจากตรงนี้นะครับ จากสูตรนี้นะครับ ถ้าเราจะหา Q นะครับ เราจะย้าย V นะครับ ขึ้นไปคูณกับ C เลยนะครับ ซึ่งเราจะได้ Q นะครับ เท่ากับ C คูณกับ V นะครับ ซึ่งเราจะใช้สูตรนี้เลยนะครับ ก็คือ เราจะหา Q จากสูตรนะครับ Q เท่ากับ C คูณกับ V เลยนะครับ ก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือ C ของเรามีค่า 0.2 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 6 นะครับ ตรงนี้ คูณอยู่กับ V นะครับ ก็คือ 250 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราจะนำเอา 0.2 คูณอยู่กับ 250 นะครับ ซึ่งเราก็จะได้นะครับ ก็คือ 50 นะครับ ตรงนี้ 0.2 คูณ 250 ได้เท่ากับ 50 นะครับ ก็คูณอยู่กับ 0.6 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราจะเลื่อนจุดนะครับ ไป 1 จุดนะครับ เราก็จะได้เป็น 5 นะครับ คูณกับ 10 กำลังลบ 5 นะครับ ตรงนี้ หน่วยเป็นคูลอมนะครับ ตรงนี้หน่วยเป็นคูลอม ซึ่งข้อนี้เราจะตอบข้อที่ 4 นะครับ ก็คือค่าของประจุที่เก็บสะสมนะครับ ในตัวนี้สามารถเก็บประจุได้ 5 คูณ 10 กำลังลบ 5 คูลอมนะครับ ตอบข้อที่ 4 ครับ